สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็น Mizuno นะครับเป็น Wave Daichi 2นะครับตัวนี้ก็เป็นรองเท้า trail นะครับคู่หนึ่งที่ทางแบรนด์ Mizuno นะครับเท่าที่ผมอ่านรีวิวนะครับเขาภูมิใจมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดเทียบ Ultraboost นะครับก็จะใช้ยางของ Continental นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะใช้ของ Michelin แทนนะครับนี่ครับนี่ครับใหม่มากๆครับใหม่มากๆครับพื้นยางระดับโลกเลยนะครับนี่ครับมิชลินนะครับ นี่ครับ ยึดเกาะดีนะครับเป็นตัววิ่ง trail นะครับตัวนี้นะครับ ก็ นี่ครับสวยมากๆครับสวยมากครับ นี่ครับผมใหม่มากครับใหม่มากนี่ครับดอกยางเต็มๆนะครับสีสวยมากๆครับสีสวยมากสีแบบเด่นๆเลยนะครับจี๊ดจ๊าดมากๆเลยครับ สวยครับชอบเลยนะครับ นี่ครับดีใจกับไซส์40ความยาว25ด้วยนะครับ 25.5 นะครับขออภัยครับ 25.5 ใส่ตรงไซส์เลยนะครับ สวยมากครับสวยมากๆครับดูนะครับ ใหม่มากๆครับ soft เดิมๆนะครับเชือกเดิมทุกอย่างเดิมๆพื้น คือใหม่เมื่อใหม่มากๆนะครับขออภัยครับใหม่มากๆครับพอดีรีวิวหลายคู่นะครับลิ้นพันกันนิดนึงนะครับใหม่ครับมาดูด้านในเลยครับ คือคู่นี้คือแบบผมหยิบมาเพราะว่าสภาพมือหนึ่งเลยนะครับปกติ Mizuno ผมไม่ได้เอามาเลยนะครับนี่ครับผมเห็นสีสวยแล้วก็สภาพมือหนึ่งนะครับลูกค้าดูนะครับด้านในนะครับ นี่ครับ บาร์โค้ดอะไรยังอยู่นะครับ นี่ครับใหม่มากการตัดเย็บได้อย่างเนียนมากๆเลยครับ นี่ครับคือแบบ ยางมีความทนทานนี่ครับมีความยืดหยุ่นดีมากๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับคือยางนิ่มมากๆเลยนะครับนี่ครับใช้ยางมิชลินนะครับนิ่มมากครับครับผมสวัสดีครับสวยครับขอบคุณครับ